อร่อย วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าลวกแล้วจะไม่มีเท่าไหร่ มีไข่ด้วยค่ะ ไข่แก้เผ็ด สดๆเลยค่ะวันนี้ กินคู่กัน อร่อยอร่อย กินเลยนะคะพี่ๆ กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคน อร่อยคือเก่าเลยค่ะ อร่อย มีไข่ด้วยค่ะ ไข่แก้เผ็ด ซื้อมาสามฟอง เดี๋ยวฟองเดียว ลูกชายแอบกิน มีชะอมด้วยนะคะ ชะอม ซื้อมาสามฟอง เดี๋ยวฟองเดียว ลูกชายแอบกิน มีชะอมด้วยนะคะ ชะอม กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคน อร่อยคือเก่าเลยค่ะ อร่อย แซ่บคือเก่า ถ้าลวกติดจะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องก็ได้ตำขนมจีนจ้า แล้วก็มีผักนะคะ แล้วก็มีไข่นึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะ มาจ้า มาลองชิมกันเลยค่ะพี่ๆ แซ่บคือเก่า คำโตๆเลยค่ะ ชะอมสดก็อร่อยนะคะ แต่ว่าจะมีกลิ่น ทุกคนที่รับชม วันนี้ตำเองแล้วนะคะ เนื่องจากไม่ได้กินตำนาน ไม่ได้กินฝีมือตัวเองมาหลายวันเลยค่ะ ส้มตำกับขนมจีน วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคน อร่อยคือเก่าเลยค่ะ อร่อย คำโตๆเลยค่ะ ชะอมสดก็อร่อยนะคะ แต่ว่าจะมีกลิ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องก็ได้ตำขนมจีนจ้า แล้วก็มีผักนะคะ แล้วก็มีไข่นึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะ มาจ้า มาลองชิมกันเลยค่ะพี่ๆ ไม่ได้กินฝีมือตัวเองมาหลายวันเลยค่ะ ส้มตำกับขนมจีน หมดแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อร่อย กินกับชะอมเข้ากันดีค่ะ อร่อยสดๆ เลยค่ะวันนี้ กินคู่กัน อร่อยอร่อย กินเลยนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องก็ได้ตำขนมจีนจ้า แล้วก็มีผักนะคะ แล้วก็มีไข่นึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะ มาจ้า มาลองชิมกันเลยค่ะพี่ๆ น้อยกว่า กินดิบๆ กินเยอะๆ แต่ก็อร่อยดีค่ะ รสชาติจะออกแบบมันๆ หน่อย ชอบ น้อยกว่า กินดิบๆ กินเยอะๆ แต่ก็อร่อยดีค่ะ รสชาติจะออกแบบมันๆ หน่อย ชอบ กินกับชะอมเข้ากันดีค่ะ กินกับชะอมเข้ากันดีค่ะ ถ้ากินตำก็ต้องมีผักค่ะ แก้เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ด้วยความชอบ อร่อย หมดแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ น้อยกว่า กินดิบๆ กินเยอะๆ แต่ก็อร่อยดีค่ะ รสชาติจะออกแบบมันๆ หน่อย ชอบ สดๆเลยค่ะวันนี้ กินคู่กัน อร่อยอร่อย กินเลยนะคะพี่ๆ ถ้ากินตำก็ต้องมีผักค่ะ แก้เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูความสด แซ่บคือเก่า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องก็ได้ตำขนมจีนจ้า แล้วก็มีผักนะคะ แล้วก็มีไข่นึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะ มาจ้า มาลองชิมกันเลยค่ะพี่ๆ ถ้ากินตำก็ต้องมีผักค่ะ แก้เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูความสด อยากจะบอกว่าไม่ได้กินตำฝีมือตัวเองนานมากแล้ว อร่อย วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แซ่บคือเก่า วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย วันนี้เครื่องก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มะเขือก็ไม่มี มีแค่มะนาวค่ะ ถ้ากินตำก็ต้องมีผักค่ะ แก้เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูความสด วันนี้เครื่องก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มะเขือก็ไม่มี มีแค่มะนาวค่ะ แกงหอมๆ กดใช้มือนะคะ ผักสลัดค่ะ อยากจะบอกว่าไม่ได้กินตำฝีมือตัวเองนานมากแล้ว อยากจะบอกว่าไม่ได้กินตำฝีมือตัวเองนานมากแล้ว ชอบกินผักค่ะ กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคน อร่อยคือเก่าเลยค่ะ อร่อย วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคน อร่อยคือเก่าเลยค่ะ อร่อย สดๆเลยค่ะวันนี้ กินคู่กัน อร่อยอร่อย กินเลยนะคะพี่ๆ กินด้วยกันนะคะพี่ๆ เราจะพูดน้อยหน่อย จะกินอย่างเดียวนะคะ หิว อร่อยค่ะ อร่อยอะ กินด้วยกันจ้าพี่ๆทุกคน อร่อยคือเก่าเลยค่ะ